ดีค่ะ ดิฉัน นางพานีถนัดช่าง ดิฉันเนี่ยเห็นรูปร่างแล้วจะรู้ว่าอ้วน แล้วก็จะทำให้หัวเข่าเนี่ยรับน้ำหนักเยอะ จนกระทั่งเกิดอาการเดินแล้วก็เวลาเดินเนี่ยหัวเข่าจะดังกรอบแกรบนะคะ และเจ็บปวด มาก เจ็บปรากฏว่ากินไปได้3ซองนะคะ3วัน3ซองแรกเลยคือทำให้อาการเดินก็แก๊กเนี่ยมันหายไปค่ะดิฉันอยากจะบอกต่อกับทุกท่านเลยนะคะว่าดีบูนเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีจริงๆเพราะดิฉันเนี่ยเจ็บปวดมานาน ทั้งเจ็บหัวเข่าทั้งเดินไม่ได้นานมากแล้วแล้วก็ พอได้มาทานแล้วมันดีดีมากๆเลยค่ะ ดิฉันอยากให้ทุกท่านมั่นใจและเชื่อใจว่า ผลิตภัณฑ์ ดีบูนตัวนี้ดีจริงๆนะคะอยากให้ทุกท่านมั่นใจค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อสมจิตนะคะวรพิชิตพงศ์จากเดิมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยป้าเนี่ยเป็นโรคกระดูกข้อเข่าเสื่อมนะคะ คุณหมอเนี่ยนัดผ่าแล้วนะคะแต่พอทานได้กล่องแรกเนี่ย รู้สึกว่าเราดีขึ้นระดับหนึ่งก็เลยทานต่อ นะคะ ก็อยากจะแนะนำ เพื่อนๆนะคะให้ทานสินค้าตัวนี้ดูนะคะ ป้ามีความมั่นใจนะคะว่าถ้าทานต่อแล้วคงจะหายนะคะมั่นใจ นะคะลองทานดูนะคะมั่นใจมากเลยว่าป้าดีขึ้นมาก 8-90%